ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามมาซะแล้วสำหรับ light novel นะครับเล่มที่สิบเก้าบทที่สี่การรวมตัวของยักษ์ หลังจากคลิปที่แล้วริมุรุเขาได้เผชิญหน้ากับมิคาเอลแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวในโลกที่ถูกระงับเอาไว้ได้แต่ทว่าในตอนนั้นตัวของโคเอจะได้มาช่วยริมุรุเอาไว้ทัน และโคเอจึงได้เข้าต่อสู้กับมิคาเอลในโลกที่หยุดนิ่งและพวกเธอเองก็มีการสนทนาระหว่างการต่อสู้ โคเอได้ประกาศออกมาว่าเขาจะทำให้มิคาเอลต้องเสียใจที่ทำให้เธอได้กลายเป็นศัตรูของเขา หลังจากการสนทนานั้นการต่อสู้ระหว่างโคเอและมิคาเอลก็เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรงพูดได้คำเดียวว่าการต่อสู้นั้นมันยิ่งใหญ่มากเมื่อมันปรากฏออกมาในขณะที่ริมาโรดูการต่อสู้ของพวกเขาความเร็วของอนุภาคข้อมูลมีการสร้างการสนทนาและความเร็วในการตอบสนองการมองเห็นมันก็คงที่อยู่เช่นกันนี่มันก็เป็นปรากฏการณ์ทางกายภาพที่ชัดเจนพอๆกับความจริงที่ว่าทุกสิ่งไม่สามารถเกินความเร็วของแสงได้ในกรณีนั้นเหตุใดอนุภาคข้อมูลจึงได้เร็วกว่าความเร็วแสง นี่ไม่ใช่เรื่องของความเร็วที่เร็วเกิน ราวกับว่าอนุภาคข้อมูลซึ่งมันควรจะอยู่ที่พิกัดต่างกันก็กำลังถ่ายโอนข้อมูลซึ่งกันและกันโดยไม่มีความแตกต่างของเวลา ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันมากแค่ไหนตราบใดที่อนุภาคข้อมูลก็ยังคงที่อยู่ในพื้นที่จดจำได้มันก็จะไม่มีความแตกต่างของเวลากล่าวในหนึ่งอนุภาคข้อมูลก็อยู่เหนือเวลาและพื้นที่ การสื่อสารของพวกริมูรุได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยใช้การถ่ายโอนข้อมูลระหว่างอนุภาคข้อมูลในกรณีนั้นพวกเราจะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมว่า ระหว่างที่ริมูรุคิดอยู่นั้นเชียวจึงได้พูดว่า
หากมันคือรูปแบบชีวิตฝ่ายวิญญาณ พวกเขาจะต้องเปลี่ยนสสารทั้งหมดให้เป็น อนุภาคข้อมูล ซึ่งส่งผลให้เกิดรูปแบบชีวิตดิจิทัล ฉันรู้แล้วสมมุติว่าจิตและวิญญาณเป็นข้อมูลด้วย ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ จะทำได้หรือไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่สำคัญมีคำตอบอยู่ที่นั่น ฉันควรจะกำจัดความคิดที่ทำไม่ได้ และมุ่งไปที่วิธีที่ฉันจะไปที่นั่นแทน คุณถูก เราจะทำให้โหมดตอบสนองฉุกเฉินทำงานได้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้นและตั้งเป้าที่จะพัฒนาเป็นดิจิทัลไลฟ์ฟอร์มโอเคไหม
พอได้ยินเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่าแน่นอนเชียวซังฉันเองก็จะปล่อยทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของเธอดังนั้นได้โปรดทำตามที่เธอต้องการ และนั่นก็คือสิ่งที่ริมูรุได้ออกคำสั่งอย่างล้นเหลือพอถ้าพวกริมูรุเขาไม่ทำเขาก็จะทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้และถ้ามันมีมาตรการรับมือริมูรุเขาก็ควรจะพยายามทำทุกอย่างและเชลเองก็ได้เข้าใจในความตั้งใจของริมูรุอย่างถูกต้องและได้กระตือรือร้นที่จะเริ่มกิจกรรมของเธอที่จะพัฒนาทักษะ เพื่อนำริมูรุเข้าสู่โลกที่หยุดระงับ และริมูรุหน้าที่ของเขาก็เหลือเพียงแค่รอคอยเท่านั้นริมูรุเขาก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับความจริงที่ว่าเขาได้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้คนอื่นจัดการ แต่มันช่วยอะไรไม่ได้แล้วริมูรุจึงได้ตัดสินใจแล้วและจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ระหว่างมิคาเอลและโคเอ ในตอนนี้โคเอและมิคาเอลเองก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันในแง่ของความสามารถของพวกเขาริมูรุไม่สามารถบอกได้แน่ชัดเขาก็เลยแค่ทำตามอุปมาของเขาแต่ริมูรุก็คิดว่าทั้งสองคนนั้นก็เข้ากันได้ดีอย่างเท่าเทียมในแง่ของความสามารถทางกายภาพ หรือบางทีริมูรุเขาก็ควรจะบอกว่าทั้งสองคนนั้นก็เท่ากันในความสามารถในการรบกวนอนุภาคข้อมูลเนื่องจากความเร็วอันมีค่าสูงสุดมันก็คงที่ พลังของการรบกวนที่กำหนดความเหนือกว่าหรือว่าด้อยกว่า ประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่าเราจะทำได้ดีเพียงใดการควบคุมอนุภาคข้อมูลและปัจจัยที่ชี้ขาดในโลกที่ถูกระงับ ริมูรุก็เดาว่ามันมีอยู่ สองสาม สิ่งที่เขาได้สังเกตเห็นขณะที่สังเกตการต่อสู้ ประการแรกมันก็ไม่มีแนวคิดเรื่องของการป้องกันในโลกที่หยุดระงับบรรดาผู้ที่สามารถเคลื่อนไหวได้เช่นโคเอและมิคาเอล ก็อาจจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอนุภาคข้อมูลของกันและกัน เพื่อสร้างการต่อสู้เชิงรุกและเชิงป้องกัน แบบรวมเป็นหนึ่งเดียวในทาง แบบรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในทางกลับกันผู้ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็จะถูกโจมตีโดยไม่สามารถรับมือและป้องกันได้นอกจากนี้ความจริงที่ว่าเวลาก็ถูกหยุดลงมันก็หมายความว่ากองกำลังทั้งหมดก็จะไม่สามารถทำงานกองกำลังระหว่าง โมเลกุลและแรงดึงดูดของดวงดาวและการขับไล่จะไม่ทำงานและไม่มีแรงยึดเหนี่ยวไม่มีความเฉื่อยไม่มีปัจจัยภายนอก วัตถุก็คงสภาพเดิมเอาไว้ในกรณีนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีบางสิ่งถูกโจมตีในขณะนี้คำตอบนั้นก็ง่ายมากมันก็จะพังทลายในทันทีไม่ว่าจะเป็นผนังคอนกรีตที่เสริมเหล็กหรือว่าพื้นหินแข็งๆหรือว่าก้อนเหล็กมันก็ไม่มีการต้านทานเพราะว่าอะตอมไม่ได้เชื่อมต่อกัน ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทนได้นั่นคือข้อสรุปโลกที่กฎของฟิสิกส์ทั้งหมดไม่ได้ใช้มันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว เมื่อริมูรุได้คิดถึงมันริมูรุก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเขาเข้าไปเข้าร่วมการต่อสู้ในโลกที่หยุดระงับโดยประมาทแล้วล่ะก็เขาก็คงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยก็ว่าได้หรือไม่ก็อาจจะถึงแก่ชีวิต ระหว่างผู้ที่สามารถเคลื่อนไหวในโลกที่ถูกระงับนั้นกับผู้ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้มันมีบาเรียมิติที่ไม่สามารถเอาชนะได้เมื่อได้คิดแบบนั้น มันก็น่าแปลกใจเลยที่ดิอาโบและโซเอรอดชีวิตมาได้พอริมูรุได้สงสัยเช่นนั้นเชียวจึงได้พูดว่า
ดิอาโบลเหมือนจะคาดการณ์สิ่งนี้ไว้และเปิดใช้งาน แนวป้องกัน ที่มีมนต์ป้องกัน
โอ้รายงานด่วนความคาดหวังของดิอาโบต่อสถานการณ์นี้มันช่างน่าทึ่งแต่ว่าความจริงที่ว่าเวทมนต์ของเขามันก็มีผลในโลกที่หยุดระงับมันก็เป็นโบนัสที่คาดไม่ถึงเลยล่ะ ในขณะที่ริมูรุรู้สึกประทับใจในการใช้เวทมนต์ของดิอาโบ เชลจึงได้พูดอีกว่า
อย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถเปิดใช้งานเวทมนต์ในขณะที่อยู่ในโลกที่ถูกระงับ คุณต้องเตรียมตัวล่วงหน้าและเมื่อผลของมันถูกทำลายมันก็จบลง
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วล่ะเซลซัง และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังคงปลอดภัยอยู่ และฉันเองก็สงสัยว่านั่นก็คือสิ่งที่มิคาเอลหมายถึง เมื่อเขาได้กล่าวว่าเขาเองก็ควรจะทำมันให้หมด และมันก็หมายถึงการติดตามผล อ้าว แล้วโซเอล่ะ พอริมูรุถามไปเช่นนั้น เชลก็ตอบอีกว่า
โซเอรอดชีวิตมาได้เพราะเขาเป็น การดำรงอยู่คู่ขนาน ฉันเชื่อว่าเขายังคงแสร้งทำเป็นถูกโจมตี ซ่อนตัวอยู่ในเงาของมาสเตอร์และมองหาโอกาสที่จะโจมตีมิคาเอลอย่างกะทันหัน
มันไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะว่าเวลาก็หยุดลง นั่นคือสิ่งที่ชิเอลซังได้อธิบายให้ฉันฟัง และฉันเองก็ลืมไปหมดแล้วว่าโซเอเองก็สามารถใช้การดำรงอยู่คู่ขนานได้แล้ว ไม่ว่าในกรณีใดโซเอเองก็น่าประทับใจมากเลยล่ะ นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่คิดว่าเขาจะใช้ได้ แต่ฉันเองก็คิดกับตนเองว่าเขาก็ไว้ใจได้จริงๆนะในสถานการณ์ปกติ ดังนั้นสิ่งแรกที่ริมูรุเขาได้สังเกตเห็นก็คือโลกที่ถูกระงับ มันไม่มีแนวคิดในการป้องกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ริมูรุเขาสังเกตเห็นก็คือผู้ที่เปิดใช้งาน ดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบ มันไม่ใช่ตัวของริมูรุอย่างแน่นอน แต่เขาเองก็ไม่คิดว่าเขาจะคิดผิด ดูเหมือนว่าการหยุดเวลามันจะสิ้นเปลืองพลังงานมาก ในกรณีนี้มันก็จะไม่มีประโยชน์ที่จะระงับทุกคนที่สามารถเคลื่อนไหวในโลกที่ถูกระงับ ในครั้งนี้มิเคลก็เลือกที่จะไม่ปล่อยโลกที่หยุดระงับ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ต้องการจะให้ริมูรุเข้าไปร่วมการต่อสู้ในหน้าที่นี้ ในระหว่างที่ริมูรุรู้ความจริงที่ว่ามิคาเอลเขาไม่ต้องการที่จะปลดโลกที่หยุดระงับของเขา เนื่องจากเขากำลังต่อสู้อยู่กับโคเอ และเขาเองก็ไม่ต้องการที่จะให้มือที่สามเข้าไปร่วมการต่อสู้ เพราะเขารู้ว่าถ้าหากริมูรุเข้าร่วมการต่อสู้แล้วก็เขาต้องเสียเปรียบอย่างท่วมท้น ระหว่างที่ริมูรุกำลังคิดอยู่นั้น ตัวของชิเอลจึงได้พูดว่า
ไม่เพียงเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าการหยุดและปิดใช้งานซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะสิ้นเปลืองพลังงานมากกว่า
พอได้ฟังชิเอลพูดเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่าอ้าฉันเห็นแล้วมันก็เกือบจะเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ในกรณีนี้บางทีมิเคเอลก็อาจจะไม่ชินกับการหยุดเวลาและปิดการใช้งานก่อนหน้านี้หลายครั้งโดยไม่รู้ตัว ระหว่างที่ริมูรุกำลังคิดอยู่นั้นเชียวจึงได้พูดว่า
ฉันแน่ใจใครก็ตามที่สามารถสังเกต โลกที่ถูกระงับ จะสังเกตเห็นทันทีที่มีคนเปิดใช้งาน หยุดเวลา ที่ไหนสักแห่ง
พอเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่าอืมฉันเองก็เข้าใจที่ชิเอลซังพยายามจะพูดนะ เวลามันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันจะเลื่อนไหลไปในที่จำกัดเท่านั้น มันคือโลกที่ถูกระงับที่จะส่งผลกระทบต่อเวลาและพื้นที่ทั่วทั้งโลกเห็นตั้งแต่ตัวของกีและโคเอได้เข้าปะทะกันในช่วงเวลาสั้นๆริมุรุก็ไม่เคยได้สัมผัสถึงความรู้สึกแปลกๆที่ริมุรุรู้สึกได้ในขณะนั้น ที่ตัวริมุรุรู้สึกได้ในขณะนั้นเลยความรู้สึกนั้นมันก็ได้หยุดลงแล้วมันก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าอย่างที่ชิเอลได้พูดเอาไว้มันไม่มีใครที่กระตุ้นเวลาที่หยุดลงได้มันเป็นโลกที่มีคนจำนวนจำกัดเท่านั้นที่จะเข้าใจแต่ถึงกระนั้นความสามารถนี้มันก็คือความยากต่อการจัดการอย่างน่าประหลาดใจและมันก็จะไร้ประโยชน์หากว่าอีกฝ่ายก็สามารถเคลื่อนไหวได้เช่นเดียวกันกับตัวเขาเดี๋ยวก่อนอะไรนะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัวคุณได้ตั้งเป้าในขณะที่ดาบของคุณได้โดนคู่ต่อสู้พอริมุรุได้เอะใจสงสัยขึ้นมาตัวของชิเอลก็ได้ตอบว่า
นั่นคือสิ่งที่กีและโคลเอ้ทำเมื่อพวกเขาต่อสู้กัน
เออฉันเข้าใจและฉันก็ไม่รู้เลยในตอนนั้นแต่สองคนนั้นก็ต่อสู้กันด้วยทักษะที่เหนือจินตนาการและเหนือธรรมชาติแต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่การทดสอบทักษะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นและฉันเองก็ยิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเขามากเท่าไหร่ทั้งสองคนก็ยิ่งน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเท่านั้นและนั่นก็หมายความว่าฉันเองก็ต้องพร้อมที่จะตอบกลับในทันที มิเช่นนั้นฉันจะไม่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับนี้ได้พอริมุรุได้คิดเช่นนั้นเชลก็ตอบอีกว่า
ฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะไม่ละเลยการวิจัยของฉันเช่นกัน
เออได้โปรดเถอะนะชิเอลช่วยด้วยฉันเองก็รู้สึกหนักใจแต่คำพูดเหล่านี้มันก็ทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจ และรู้สึกเชื่อถือได้มากอย่างแท้จริงที่มีชิเอลซังเป็นคู่หูซึ่งฉันเองก็สามารถไว้วางใจได้ในขณะที่ริโมโรก็กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้การต่อสู้ก็ได้มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วคุโรเอะและมิคาเอลก็ยังคงต่อสู้กันแต่ว่าปลายนิ้วของริโมโรมันก็ได้เริ่มกระตุกทีละเล็กทีละน้อยริโมโรก็รู้สึกว่าความรู้สึกของเขาก็เริ่มกลับมาจากทุกมุมของร่างกายและในตอนนั้นเชียวก็พูดอีกว่า
วิวัฒนาการของคุณสู่ดิจิตอลไลฟ์ฟอร์มจะเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้า
คำพูดของชิเอลซังมันก็เป็นข่าวที่ประเสริฐมากแห่งชัยชนะอย่างแท้จริงหากเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวริโมโรเขาก็จะได้เปรียบเมื่อเข้าสู่การต่อสู้และเวลานั้นก็ได้มาถึงแล้ว และในเวลาเดียวกันกับที่ริโมโรกำลังพูดคุยอยู่กับชิเอลอยู่นั้นมิคาเอลจึงได้พูดออกมาว่าถึงเวลาที่เจ้าจะต้องถูกทำลายเจ้าผู้กล้าตัวน้อยที่ชาญฉลาด พอนี้เช่นนั้นคุเร่จึงได้ตอบว่านั่นก็เป็นแนวคิดของฉันตัวคุณน่ะก็โม้เกินไปว่าเป็นมานะแต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ สงครามจิตวิทยาก็ได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วณจุดนี้คุโรเอะก็ยังคงเปิดเผยว่าเธอเองก็มีคุโรโนอาอยู่ในตัวของเธอมิคาเอลก็ไม่พอใจกับสิ่งนี้และก็ทำให้เกิดช่องว่างเล็กๆขึ้นมาส่วนคุโรเอะเองก็ไม่ปล่อยเอาไว้และเธอจึงได้พูดออกมาว่าลาก่อนชะตากรรมของคุณน่ะจบลงที่นี่สายตาที่เย็นชาของนางได้พุ่งเข้าใส่มิคาเอลแล้วคุโรเอะจึงได้พูดอีกว่าแล้วคุโรเอะจึงได้พูดอีกว่า เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะเป็นโชคชะตาหวนกลับ สิ่งนี้มันหมายถึงเข็มยาวและเข็มสั้นของนาฬิกา มันได้เร่งการหมุนวนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับนาฬิกา แม้แต่ในโลกที่ถูกระงับนี้ทักษะของคุโรเอะก็ยังคงไม่บุบสลาย เธอเองก็ไม่ได้แจ้งให้พวกริมุรุได้ทราบถึงขั้นตอนสุดท้าย และก็เล่นเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดอย่างมาก ผลที่ได้ก็คือมันน่าทึ่งคุโรเอะก็เคยบอกให้เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ควรจะเป็น แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอหมายถึงสำหรับโคเอะแล้วมันก็คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ให้เป็นสิ่งที่เขาได้คิดว่ามันควรจะเป็น ดังนั้นจึงไม่ใช่การกลับมาและสำหรับมิคาเอลผู้ซึ่งได้ถูกโชคชะตาหวนกลับ มิคาเอลจึงได้คิดว่าฉันเป็นใคร ฉันคือตัวอะไรกันแน่ ร่างลวงที่สิงสถิตอยู่ในร่างกายของลูราล่าทักษะที่ได้สูญเสียเจ้านายไป มันได้สูญเสียเหตุผลของการมีอยู่ และคลั่งไคล้ที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าของตัวมันเอง ตัวตนที่แท้จริงของมันก็คือสุดยอดทักษะแห่งความยุติธรรม คิงมิคาเอล ร่างกายของลูดอล่าซึ่งได้รับการเก็บรักษาเอาไว้โดยผลของ skill เริ่มพังทลายลงเพราะว่ามันก็ไม่สามารถทนต่อแรงที่มากเกินไปที่บรรจุลงเอาไว้ได้ ตอนนี้มิคาเอลได้กลับกลายมาเป็นทักษะด้วยฝีมือของคุโรเอะและมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะรักษา host ของมันเอาไว้ ต่อหน้าของความว่างเปล่านี้คุโรเอะจึงได้พูดออกมาเบาๆว่า ถ้าคุณไม่เห็นสถานที่ที่คุณควรจะไป คุณจะไปกับฉันไหม ริมุรุก็สงสัยกับคำพูดของคุโรเอะแต่เขาเองก็ได้แต่นิ่งเงียบเอาไว้ เงียบและฟังผลการต่อสู้ของพวกเขา เช่นเดียวกันกับริมุรุมิคาเอล ผู้พิพากษามิคาเอล ซึ่งอัตราเป็นมานะได้จางหายไปและได้กลับกลายมาเป็นเพียงแค่ทักษะ ดูเหมือนว่าจะงงงวยกับข้อเสนอ ข้อเสนอของโคเอะก็คือปล่อยให้มิคาเอลได้เลือกระหว่างการจะหายตัวไปหรือว่าการอยู่ในโลกนี้โดยที่มีโคเอะเป็นเจ้านายของมัน มันได้คำตอบง่ายๆเหมือนกับว่าราชาแห่งความยุติธรรมจะหายไป
ไม่มี
และเวลาก็จะเริ่มเดินต่อไป แต่ว่าในขณะนั้น เสียงของวจนะแห่งโลกจะได้ดังกึกก้องในโลกที่ถูกระงับ
ได้รับการยืนยันว่าองค์ประกอบทั้งสามของ ความกล้าหาญ ความหวัง และความยุติธรรม ได้ถูกรวบรวมในตัวบุคคล โคลเอโอเบล สิ่งนี้จะเติมเต็มองค์ประกอบที่ขาดหายไปของอัลติเมทสกิล โพปคิงซาเรียล และเริ่มบูรณาการอย่างสมบูรณ์ในอัลติเมทสกิล สเปซไทม์คิงยอกโซโทที่ประสบความสำเร็จทักษะขั้นสูงสุด
มิเคลได้ตอบรับข้อเสนอของคุโรเอะ ราชาแห่งกาลเวลาและมิติยอกโซโถได้พัฒนาอย่างเต็มที่ จนได้กลายเป็นทักษะขั้นสูงสุดเทพแห่งกาลเวลา เป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วว่าได้รับการเสริมประสิทธิภาพขั้นสูงสุด โดยที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ภายในตัวของคุโรเอะการวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายจึงได้เริ่มขึ้น โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัว และในตอนนั้นริมุรุจึงได้พูดว่าคุโรเอะเธอโอเคไหม พอได้ฟังคำถามของริมุรุคุโรเอะจึงได้ตอบว่า ใช่คุณริมุรุฉันรู้สึกเหมือนกับว่าได้เป็นหนึ่งเดียวกับคุโรโนอาจริงๆ เมื่อได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุโรเอะแล้วริมุรุก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นจริงก็ได้เป็นเพราะว่าริมุรุก็รู้สึกว่าความไร้เดียงสาของตัวเธอนั้นก็ได้หายไปและตอนนี้เธอเองก็ได้รับความเย้ายวนใจที่ทำให้ริมุรุก็ได้รู้สึกนึกถึงผู้หญิงที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากนี้มันก็ยังคงเป็นลักษณะเฉพาะตัวของคุโรโนอาริมุจึงได้คิดว่าบางที และในตอนนั้นริมุก็พูดว่าอะคุโรเอะเธอเป็นอะไร ในขณะที่ริมุรุพูดเช่นนั้นคุโรเอะจึงได้เข้ามาจูบริมุรุริมุรุก็ไม่รู้ว่ากำลังจะพูดอะไรแต่ทันใดนั้นความงามของคุโรเอะก็ได้เข้ามาใกล้ริมุรุและทันใดนั้นริมุรุก็สัมผัสได้ถึงริมฝีปากที่นุ่มนวลและมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงได้หรือไม่ในขณะที่ริมุรุอึ้งอยู่นั้นคุโรเอะจึงได้พูดว่าฮือฮือตอนนี้ฉันได้โตแล้ว คุโรเอะก็ได้พูดกับริโมรุด้วยรอยยิ้มและนั่นก็เป็นความจริงริโมรุเองก็ยอมรับแต่ถึงอย่างนั้น ริโมรุก็ไม่คิดว่าคุโรเอะจะควรทำให้คนอื่นรู้สึกประหลาดใจแบบนั้นแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่บุคคลนั้นก็คือตัวริโมรุเองแต่ถ้าเป็นเลออนมันก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งริโมรุก็ได้รู้สึกสบายตัวและเขาเองก็เช่นเดียวกันริโมรุไม่ได้แก้ตัวให้ใครอย่างไรก็ตามทำไมจู่ๆคุโรเอะจึงได้มาจูบฉันล่ะริโมรุเขาได้เผลอพูดออกมาอย่างนั้นและคุโรเอะจึงได้ตอบออกมาว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณริโมรุต้องการหรอกเหรอฉันก็แค่รู้สึกอย่างนั้นรู้ไหมพอได้ฟังคุโรเอะพูดเช่นนั้นริโมรุจึงได้คิดในใจว่าถึงจะพูดจาน่ารักขนาดนี้แต่เดี๋ยวนะเธอหมายความว่ายังไงที่ว่าฉันต้องการนะระหว่างที่ริโมรุสงสัยอยู่นั้นเชียวจึงได้พูดว่า
การติดสินบนในรูปแบบที่ฉลาดจริงๆ ฉันได้รับเศษของ โฮปคิงซาเรียล จากโคลเอ้ ฉันแน่ใจว่ามีวิธีอื่นในการทำเช่นนี้ ดังนั้นฉันจะระมัดระวังการโจมตีเซอร์ไพรส์ในอนาคตมากขึ้น
พอเช่นนั้นริวจะได้ตอบเชียวว่าเออคุณเพิ่งจะเดินลิ้นของเธอเหรอหรือว่ามากกว่านั้นคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องตื่นตัวมากนักก็ได้พอริโมรุได้บอกกับเชียวอย่างนั้นเชียวจะได้ตอบมาอีกว่า
ฉันจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
พอได้ฟังคำประกาศของชิเอลริโมรุก็คิดในใจว่าเออใช่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ควรจะไม่เชื่อฟังอีกต่อไป และฉันเองก็คิดว่ามันจะดีกว่าถ้าจะปล่อยให้ชิเอลซังทำในสิ่งที่เธอต้องการ ดังนั้นริวจึงได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเรื่องและได้ปกปิดความรู้สึกนั้นเอาไว้ริวจึงได้พูดออกมาว่า แล้วที่เธอกำลังพูดถึงคือเป็นหนึ่งเดียวกับคุโรโนอานั่นหมายความว่ายังไงคุโรเอะเธอจะไม่สามารถกลับไปเป็นเด็กได้อีกแล้วเหรอ พอได้ฟังริโมรุถามเช่นนั้นคุโรเอะจึงได้ตอบว่าอืมยังไงก็ได้ เธอเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณะของเธอได้ตามที่ความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทารกหรือว่าหญิงชรา ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรหรือไม่ก็ตามริโมรุก็ได้รู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องทำอะไรให้เคนยะและคนอื่นๆตกใจ และต่อมาคุโรเอะจึงได้พูดกับริโมรุอีกว่าโอเคฉันจะปลดปล่อยเวลาที่หยุดลง ได้รับช่วงต่อจากมิคาเอล ดูเหมือนว่าคุโรเอะก็จะควบคุมเวลาได้แล้วเธอจึงได้ทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติราวกับว่าก็กำลังหายใจอยู่มันก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนเธอเองก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมานาดดูเหมือนว่าเธอเองก็จะสามารถควบคุมพลังของเธอได้อย่างเต็มที่ อย่างน้อยที่สุดริโมรุก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาบอกว่าคุโรเอะนั้นก็แข็งแกร่งกว่าตัวเขาที่ริโมรุต้องพึ่งพาตัวของชิเอลจังอยู่ตลอดเวลา ระหว่างที่ริโมรุกำลังคิดอยู่นั้นเขาจึงได้เปลี่ยนความคิดใหม่โอเคนี่ก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาประทับใจ ริโมรุจึงได้พูดออกมาว่าก่อนหน้านั้นแค่เรื่องเดียวฉันเองก็คิดว่ามันก็น่าจะหลังจากนี้ ริโมรุก็ยังพูดไม่จบแต่คุโรเอะก็สามารถเข้าใจในคำพูดของริโมรุและจึงได้พูดออกมาว่าใช่ฉันเข้าใจฉันก็ค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าพลังที่ฉันได้ดูดซึมซับได้มันน้อยกว่าที่คาดเอาไว้ พอคุโรเอะได้พูดเช่นนั้นริโมรุก็ตอบว่าเข้าใจแล้วคราวนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองแล้วเธอเองก็พักผ่อนให้สบายริโมรุจึงได้บอกกับเธอเช่นนั้นก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า